วันนี้จะพาไปจิบบุฟเฟ่น้ำเก๊กฮวยมีฟองครับ ชมทะเลดาวหรืออยุธยายามค่ำคืน บน rooftop ที่วิวดีที่สุดในอยุธยา ต้องที่นี่เลยครับ Diwa Rooftop Bar and Restaurant นับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินอยุธยายามค่ำคืนนะครับที่สามารถมองวิวอยุธยาได้แบบ
น้อง
360 องศาที่นี่จะมีโซนให้เลือกนั่งนะครับทั้งโซน
โดย
indoor และ outdoor จากวิวดีๆ
นอก
วันนี้ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาบอกให้ทราบนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้โปรโมชั่นแรกครับกับโปรโมชั่นค็อกเทลฮาโลวีน Scary Cocktail นะครับเสิร์ฟมาคู่กับ
โปรโมชั่น สแกน
mix sausage จัดโปรโมชั่นครับจากราคา 740 บาทนี้เหลือเพียง
เซ็ต
690 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรต้อนรับเทศกาล October ครับ โปรเครื่องดื่มมีฟองนะครับ import ใหม่ 5 ตัวบุฟเฟ่ทานได้ไม่อั้นจันทร์ถึงพฤหัสตั้งแต่
บุฟ
5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม ราคาเพียง 999 บาทเท่านั้น
จากที่
ตุ๊ดได้ลองมาทุกรสถ้าให้แอบแนะนำตุ๊ดชอบรสชาตินี้เลย น้องฮาน เพิ่มอรรถรสทานคู่กันให้อร่อยต้องขาหมูจานนี้ ราคาเพียง 690 บาท และโปรโมชั่นสุดพิเศษครับสำหรับเดือนตุลาคมกับโปรโมชั่นน้ำองุ่นหมักนำเข้าสเปนพรีเมียมครับขนขบวนมาลดมากกว่า 30%นอกจากนี้เขายังมีเมนูคาวและหวานให้เลือกสั่งอีกมากกว่า100 เมนู ตัวร้านจะตั้งอยู่ชั้น 20 นะครับ โรงแรมเซ็นทาราอยุธยา เปิดให้บริการทุกวันครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน ส่วนวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน ใครไปไม่ถูก ตุ๊ดปักหมุดไว้ให้แล้วนะ